สนับสนุนโดยฟิล์มกันรอยโฟกัส ทัชแล้วใช่ โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต อ่านะครับช่วง App Focus นะครับแนะนำพิธีกรประจำช่วงของเรานะครับ คุณบอมแอดโมบายบอมครับ
ครับ สวัสดีครับผมก็เริ่มกันเลยนะครับกับแอปแรกครับ เป็นแอปที่ดังมากในตอนนี้ครับดังโอ้โห
ครับ
เล่นกันทั่วทุกที่ทุกแห่งเลยใครยังไม่รู้จักเนี่ยแย่เลยครับกับแอปที่ชื่อว่า Flappy Bird ครับ
ไม่ใช่ Angry Bird นะ
ไม่ใช่ครับเป็น Flappy ครับ
Flappy Bird ครับ
นะเกมนี้ก็เป็นเกมที่เป็นนกครับ เป็นนกนั่นเอง Flappy นะ Bird มัน
น่า
Bird อยู่แล้ว Flap นี่คือการขยับปีก นกเนี้ยมันบินไม่ได้ครับ
ครับ
คุณก็ต้องกดนะครับ ให้นกมันบินตลอดเวลาครับ
ครับ
นกอะไรก็ไม่รู้ครับ มันจะเอาหัวทิ่มลงพื้นตลอดเลยครับ <laughs> ปวดหัวมากเลยนะ
ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าเห็นคุณแก่เล่นอย่างนี้เนี่ยนะครับใช้เวลานานมาก
ครับ ยากมากนะครับ
ได้ศูนย์คะแนนเห็นไหมฮะได้ศูนย์คะแนน
ดูนะฮะตัวเกมไม่มีอะไรเลยนะครับ เริ่มต้นมาเนี่ยก็คือแตะอย่างเดียวครับ แตะอย่างนี้อย่างเดียวให้มันบินนะครับ แล้วก็พยายามลอดท่อให้ได้
ลอดท่อนะครับลอดท่อ
ครับอย่าอย่าเข้าไปในท่อแบบมาริโอนะครับไม่ได้นะฮะ
ต้องลอดนะครับลอดนะครับ
สังเกตนะฮะกราฟิกตัวนี้เนี่ยเหมือนกราฟิกเกมสมัยก่อนเลยเหมือนมาริโอสมัยก่อน
ได้หนึ่งแต้มแล้ว
คือ
ตื่นเต้นมากนะครับ
เล่นเล่นเล่นข้างหน้าเนี่ยก็ยากเลยผมเล่นกับหัวนี่มันคือ <laughs> บรมยาก
เกมนี้นะครับอยู่ดีๆเขาบอกเขาบอกว่าเริ่มนะครับ
มันฮิตมาก
อยู่ดีก็มาฮิตเฉยเลยครับ จริงๆเนี่ยอยู่ใน store มานานมากแล้วมีทั้ง iOS แล้วก็ Android
อยู่มาตั้งแต่พฤษภาปีที่แล้ว
ใช่ครับ นานมากๆเลยแต่เพิ่งดังต้นปีนี้เอง
แต่ไม่ดัง แล้วคือบอกเลยผมคือตอนที่ผมโหลดมาเล่นเนี่ยนะครับเป็นเกมที่สร้างความหงุดหงิด
สุดๆครับ
สุดๆคือเล่นแล้วเล่นหงุดหงิดมากแล้วก็แล้วติด
ครับ
คือไม่ใช่หงุดหงิดแล้วเราเลิกเล่นโยนทิ้งนะหงุดหงิดต้องแบบว่ามันจะยากอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องเล่นกันจนได้แบบว่าไหนลองดูฮะกว่าจะได้แต้มแรกเนี่ยใช้เวลานานมาก
ครับ ณ ตอนนี้นี่คุณแก่ยังได้ไม่ถึงได้ได้หนึ่งอยู่
ยังไม่ได้แต้มแรก
คือคุณนึกดูดิเล่น
เลยนะฮะ
นะครับ
ข้างหน้าผมยังไม่ผ่าน
มันเล่นลำบากมากแต่เขาบอกว่าอย่างนี้ครับ คนที่ทำนะครับ เป็นคนเวียดนามนะ
อ่ะ ครับ
อ่า
เขาบอกว่าเนี่ยเขาเกมเนี่ยมันไม่ได้ยากขนาดนั้น หมายถึงว่ามันมีทางที่จะชนะได้แน่นอน
ครับ
อืม
ไม่มีในกรณีที่เป็นไปไม่ได้เลยที่จะโอ้ยทำอะไรไม่ได้นะฮะ
ฮะ
ฮะ
แต่ว่าต้องใช้สมาธินิดนึงเกมนี้หลังจากลองเล่นมาแล้วนะฮะอันนี้มีทั้งนะเอ่อ
ครับ
iOS Android อะไรมีครบหมดเลยแต่ทีนี้นี่ก็คือว่าเอ่อมีดราม่านิดนึง
ครับ
มีมีข่าวออกมา
อืม
ครับว่าเขาจะเอ่อเอาออกแล้วครับเกมนี้นะถ้าใครใครก็ตาม
ถอดออกถอดออกจาก App Store แล้วไม่ให้ดาวน์โหลด
ถูกต้องครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะครับอยากจะเล่นตอนนี้รีบโหลดเลยครับ เพราะว่าเร็วๆนี้ฟรีใช่ถูกต้องครับ
ฟรีนะฟรี ครับ
เกมนี้นะเขาเอาเอาเงินนะครับจากค่าโฆษณาครับในแอปมันจะมีโฆษณาโผล่ขึ้นมาด้านบนนะครับตรงโฆษณาเนี่ยเขาบอกว่าเลือนว่าครับก่อนหน้านี้นะมีนะครับมีรายได้ต่อวันเป็นล้านครับ
โอ้จริงเหรอ
ใช่ครับคือตามข่าวที่ออกมาเนี่ยต่อวันรายได้จากการที่อยู่ดีโฆษณาโผล่ขึ้นมาด้านบนด้านล่างเนี่ยนะครับ
แล้วกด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 เนี่ย
ได้ประมาณวันละ ห้าหมื่น เหรียญสหรัฐล้านกว่าบาท
ครับ ล้านกว่าบาทครับมหาศาลมากเลยแต่ว่าโอ้โหอินดี้จริงๆครับเขาทำเกมอินดี้นะฮะ
เขาก็อินดี้เลยครับ
ก็อินดี้มากครับบอกว่าไม่เป็นไรอะดราม่ากันมากนะเดี๋ยวปลดออกเลยแล้วกัน
อ่า
ครับ
นี่
เออ โอ้โห สุดยอดไหมล่ะ
ผมว่าคุณผู้ชม DigiLife ที่เล่น Flappy Bird ใครโหลดมาเล่นแล้วหงุดหงิดมาก
ครับ
หรือว่าเล่นเก่งมากนะครับ เอาสกอร์มาอวดเราหน่อยนะครับ
ใช่
ทวีตมาหาหรือว่า Facebook เข้ามาก็ได้นะครับที่ DigiLife TV หน่อย
เพื่อนผม เพื่อนผมได้ไปร้อยห้าสิบ
โอ้โหไม่ธรรมดา
ร้อยห้าสิบ
Photoshop ไปเลย
<laughs>
Photo ดูไปแรกๆคิด เอ๊ะทำไมมันร้อยห้าสิบมันตัดเลขหนึ่งมาแปะ
ผมว่า เอาแบบคนทั่วๆไปเนี่ย ผมว่าสิบแต้มก็เก่งแล้วเอาจริง
ผมเล่นทั้งคืนเมื่อคืนเนี่ย ผมได้ทั้งหมด สิบเจ็ด แต้มครับภูมิใจมาก
ๆนี่ นี่
โอ้โห
นี่มันยาก
เพื่อจะมาออกรายการวันนี้เนี่ยแหละ
ถูกต้อง
มันยากจริงๆ เขาบอกว่ามันยากจริง
แล้วมันจะหงุดหงิด
จะรี
มันจะหงุดหงิดมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้รายละเอียดของการรีวิวไงครับ
อ่า
นะฮะเลยต้อง in depth มากเลยนะฮะ ต่อไปนะครับ
ครับ
ๆครับ
ต่อกันเลยเกมเอ่อเรียกช่วงแอปแบบนี้ก็มีด้วยนะครับ
ครับ
แอปแรกครับ อันนี้ยังเป็นกระแสอยู่นะครับ
ครับ
กับแอปชัชชาติจ๊ะนะครับ
ชัดชัดจะ
จำได้ไหมครับ อาทิตย์ก่อนเราเอาชัชชาติครัชนะครับ
ชัดชัดครัชอ่า
อันนี้เลยมีชัชชาติจ๊ะนะครับนะ
ครับ
คือมัน
ไม่ธรรมดาเลยนะครับ
กระชาจานะฮะ
คุณแก่ครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ เป็นลักษณะ puzzle นะครับผมเกมนี้นี่ชัชชาติช่วงนี้ดังแล้วก็ฮิตมากเลยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวดูจอเลยนะครับนะฮะต้องโอ้โหต้องให้เห็นนะครับ แบบจอมันแบบว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเป็นรูปนะครับ
คือเราก็เลือกเลือกรูปเลือกรูปคุณชัชชาตินะฮะในในโหมด
ครับ
เป็นรูปที่นำมาจากอินเทอร์เน็ต
ครับ
ที่นักท่องเน็ตทั้งหลายเนี่ยทำเอาไว้เป็นรูปคุณชัชชาติในโหมดนั้นนี้นะครับนะฮะแล้วก็เอามาทำ
ครับ ครับ
puzzle ครับ
ยากมาก
อย่างนี้เลยครับ อย่างนี้เลยครับ
พอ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 ทำผิดก็ตอบว่าชัชชาติชัชชาติเนี่ยนะฮะ
สุดๆจริงๆนะครับ ไม่ธรรมดาเลยอ่ะต่อไปเลยกันดีกว่านะครับ กับชัชชาติ Camera Parody ครับ
นี่แอปคนละตัวนะ
นี่คนละตัวนะ
อันนี้เป็นอีกแอปหนึ่งชื่อชัชชาติเหมือนกันนะครับ
ครับ
ครับ
เราเป็นชัชชาติ Camera Parody คือคุณสามารถที่จะนำภาพของท่านชัชชาตินะครับ มาใส่ไว้ในรูปของคุณได้
นี่
สมมุตินี่
นะฮะ แล้ว
ผมที่ตาบัค
แล้วก็ตกแต่งได้อีก
ผมก็เอาอ่าท่านชัชชาตินะครับ มายืนอยู่ในตาบัค
มีชัชชาติในหลายโหมดนะครับนะฮะ
อะไรอย่างเงี้ยนะชัชชาติในท่านท่านอ่า
คุณก็จะสามารถมีท่านชัชชาติอยู่ในบ้านได้นะครับ
อะไรอย่างเงี้ยเออ
เต็มไปหมดเลยฮะ
ใช่ครับ
ก็มีชัชชาติเยอะฮะมีเป็นหัวสามร้อยอะไรเงี้ยก็อย่ามีชัดอย่ามีอ่าท่านชัชชาติไปเดินที่ไหนก็ใส่ไปแล้วกัน
ใส่ไปเต็มที่เลยนะครับนะฮะ
ใส่ได้นะแล้วก็ขยับตำแหน่งขยายอะไรได้หมด
ขยับปรับกราฟิก
นี่
ใส่นู่นนี่เขียนนั่นได้เยอะมากเลย ไปลองโหลดกันดูชัชชาติ
ครับ
Camera Parody
แต่ยังไม่หมด
อ่ายังไม่หมดยังไม่หมดนะนี่ไม่หมดนะ
ยังไม่หมดเท่านั้น ยังมีอีกชัชชาติหนึ่ง
ครับ
ครับ
นะครับกับสติกเกอร์ชัชชาติครับ
ชัชชาติ จริง ๆ อันนี้คือใช้มันใช้ร่วม
โอ้โห
โหดมาก
กับแอป Photoshop
ครับผม
ครับ
นะฮะ
ตัวแอปตัวนี้เนี่ยก็สามารถทำสติกเกอร์ชัชชาติครับ อันนี้แน่นอนยังไงก็สติกเกอร์ฮิตนะ
ครับ
เนื่องจากความฮิตของสติกเกอร์ก็ต้องทำสติกเกอร์ได้นะชัชชาติไปอยู่ทุกที่เลยจริงๆนะต้อง
ครับ
นี่ครับ
บอกว่าวันก่อนผมดูครับ คุณนพจักรครับสัมภาษณ์
อ่า
นะฮะก็ให้ชัชชาติบอกว่าขำดีนะ สนุกดี
ขับดีใช่ครับ
ก็งั้นพวกเราจัดเต็มครับ
จัดเต็มครับ
<laughs>
นะฮะก็เอาท่านชาติไปเดินอยู่ตาบักอะไรเงี้ยนะฮะ
นะครับ
จริงๆแล้วรูปรูปที่เป็นที่เป็นรัฐมนตรีชัชชาติใส่เสื้อคอกระเช้ารูปเนี้ย
ครับ
อ่าไม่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 ใช่รูปนี้รูปรูปที่ใส่เสื้อคอกระเช้าเหมือนกับเหมือนมานีอ่ะ
ครับครับ
เขาบอกว่าจริงๆรูปนั้นเนี่ยเป็นรูปที่ที่คุณชัชชาติเนี่ยชอบที่สุด
อ๋อครับ
ที่เอาไปแต่งแล้วชอบที่สุด
แต่ว่าไม่ไม่ได้ดังที่สุดนะ
แต่ไม่ดังที่สุด
กลายเป็นว่ารูปนี้
ต้องเป็นรูป original เขา
เห็นบอกว่าโดนแอบถ่ายมาตอนที่จะไปใส่บาตรนะครับนะฮะแล้วก็
เขาได้ถ่ายมา ไปใส่บาตรนะครับที่สุรินทร์นะครับ
บ้านๆนะครับง่ายๆโอ้นี่มีปล่อยพลังด้วยนะครับท่านชัชชาติแบบเป็นเป็นซุปเปอร์หงอคง
นี่มี อะไรอย่างงี้นะ
เป็นแบบว่า
ซุปเปอร์ไซย่า
แข็งแกร่งที่สุดในปฐพี
แข็งแกร่งจริงๆครับนี่
ก็แปลว่าตอนนี้คือนั่นแหละฮะ
นี่สามร้อยนะครับเนี่ย
ก็อะไรกันอะไรว่ากันไปคือใครเห็นช่วงนี้คนทำมีมชัชชาติเยอะไงก็แบบว่าอ่ะจัดเต็มเลยเต็มที่ Android
คือนี้ต้องถือว่าดังมากบนบนอินเทอร์เน็ตคือใครไม่ได้ติดตามโซเชียลมีเดียเนี่ยจะงงว่าแบบทำไมอยู่ดีมีรูปรัฐมนตรีชัชชาติเต็มไปหมดเต็มบ้านเต็มเมืองขนาดนี้
ครับ ใช่ นะครับก็ลองไปดูนะอินเทอร์เน็ตตอนนี้มีรูปนั้นเยอะมากเลยทีเดียวตอนนี้ก็
นะครับ
ครับ
เป็นแอปนักพัฒนาไทยเรานี่รวดเร็วทันใจจริงๆ
อ่า
ครับผม
แป๊บเดียวออกแอปมาเต็มไปหมดเลย
ครับ
นะครับต่อไปครับกับช่วงนะครับ
ถัดไป
Android App นะครับแอปแรกครับชื่อว่า Spendy ครับ Spend เนี่ยนะครับก็แปลว่าการใช้จ่ายนะครับ
ครับผม
Spendy เป็นแอปเกี่ยวกับการใส่ข้อมูลการจ่าย
อืม
เงินต่างๆรายจ่ายต่างๆครับเหมือนทำบัญชีนะครับ
บันทึกรายรับรายจ่ายนั่นเอง
ใช่ครับ ต้องบอกว่านะครับเป็นแอป Android ที่หน้าตาสวยงามมากครับคุณอูดูดีมากๆเลยนะครับสังเกตนะครับเรียกว่าเป็นดีไซน์ที่เรียบง่ายนะดูง่ายสวยงามนะครับแล้วเมื่อคุณใส่ค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆแล้วมันจะมีกราฟให้ดูด้วยนะครับหลายๆแอปที่มีฟีเจอร์เยอะขนาดนี้บน
อืม นี่
iOS นี่คิดตังค์นะครับตัวแอปตัวนี้ฟรีครับ
แล้วก็รูปไอคอนต่างๆก็คือบอก category บอกหมวดหมู่ของการใช้จ่ายว่าเนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายของอะไรที่เราจ่ายออกไปนะครับ
ใช่ครับ ตรงนี้ก็จะมีการพัฒนาเรื่อยๆนะครับสามารถใส่ข้อมูลต่างๆได้มากมายเราก็จะนำดึงมาดูได้ว่าเอ๊ะเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้จ่ายอะไรเป็นยังไงเท่าไหร่มีกราฟเห็นไหมครับ
นี่
ใช่
อันนี้เป็นประเภทนะครับนะบาง
ถือว่าเป็นเท่าที่ลองใช้พวกแอปบันทึกการใช้จ่ายมาอันนี้ถือว่าครบเครื่องแล้วก็ดูดี
ครับ
แล้วฟรีด้วย
แล้ว มีจุดเด็ดอีกตัวหนึ่งด้วยก็คือว่าสามารถที่จะถ่ายรูปตัวบิลครับ
ครับ
เก็บไว้ได้ด้วยนะฮะประกอบกันไว้นะครับก็ใครที่ใช้
อืม
Android นะครับสนใจแอปที่เป็นการเกี่ยวกับบันทึกการใช้จ่ายไปลองดูนะครับไม่เลวเลยทีเดียวนะ
ครับ Spendy ครับ
Spendy ครับ
ครับผม
โอเคครับแอปต่อไปนะครับยังอยู่ใน Android App กับ Awesome Miniature Tilt Shift ครับแอปนี้นะครับก็เป็นการถ่ายภาพแบบ Tilt Shift นะครับที่คุณหนูเคยเห็นไหมครับที่เขาถ่ายรูปแล้ว มันมันดูเล็กๆอะครับ
มันจะดูเหมือนกับเป็นการ์ตูน
ใช่ครับเหมือนเหมือนเหมือนถ่ายภาพจริงๆเหมือนเหมือนคนถนนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ดูเหมือนเอ๊ะเป็นของเล่น
อ่าครับ เหมือนเออเหมือนเหมือนของเล่นเหมือนกับเป็นเป็นตัวต่อเลโก้อะไรอย่างเงี้ยเล็กๆนะครับแต่แต่เราไปถ่ายที่ที่จริงมา
ครับนะฮะนะจริงๆจริงๆมันใหญ่ใช่ไหมครับแต่ว่าเขาเรียกว่าใช้มุมหลอกนะครับเป็นเรียกว่าความเบลอนะครับหน้าหลังตัวแอปนี้ก็สามารถทำให้คุณทำได้อย่างง่ายๆ
ฮะฮะ ครับ อืม
นะฮะแอปตัวนี้เนี่ยเป็นแอป Android ที่ก็น่าใช้ทีเดียวเพราะว่าคุณถ่ายรูปแล้วเนี่ยมันมีเบลอหน้าหลังนะครับทำให้มันดูเล็กทีนี้คุณยังสามารถที่จะแต่งภาพนะครับใส่ฟิลเตอร์ต่างๆการ basic แต่งภาพคือไม่ต้องออกไปที่แอปอื่นเลย
อืม
นะอยู่ในแอปนี้เรียบร้อยได้ในแอปเดียวเลยทีเดียวนะอันนี้ก็สามารถเลือกคุณแก่ก็จะเลือกนะครับว่าให้ตรงไหนชัดตรงไหนเบลอนะครับนะมันก็จะช่วยทำได้นะ
คือทำแบบเป็นทิวชิป
เดี๋ยวนี้มันใช้แอปช่วยง่ายนะครับเมื่อก่อนถ่ายรูปแบบ
ครับ
tilt shift นี่คือต้องมีเลนส์ tilt shift
ใช่ครับ
แพง
ซึ่งแพงจริงๆ
แล้วก็ใช้ยากด้วย
ถูกต้องนะครับ
เดี๋ยวนี้สบายเลย
โอ้เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วนะครับมือถือเนี่ยจัดเข้าไปนะครับมีแอปเรียบร้อยเลย
กับ
นะครับ
ทีเดียวนะครับ
ก็ลองดูนะครับทิว
อืม
นะ
ชิป เอ่อ Awesome Miniature Tilt Shift นะครับ
ครับ ตรงนี้นี่คุณแก่แต่งอย่างรวดเร็วเมื่อกี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย
เสร็จแล้ว
ครับ
แล้วยังใส่ฟิลเตอร์สีสันสดใส วิธีแต่งภาพแบบนี้นะครับ แนะนำว่าให้แต่งภาพให้ดูสีสดนิดหนึ่งนะครับจะให้มันดูเหมือนว่าดูของเล่นของเล่นนิดหนึ่งนะ
ครับ
อืม
ฮะนะ
ครับ
ต่อไปนะครับกับช่วง iOS App นะครับ แอปแรกครับเป็นเกมนะครับที่ชื่อว่า
สวิตช์มา iOS บ้าง
Marvel Run Jump Smash ครับ เกมนี้ก็แน่นอนเป็นเกมครับที่จะนำฮีโร่จาก Marvel ครับ
ครับ
ฮีโร่ Marvel เนี่ยก็มีหลายตัวที่ใครติดตามดูหนังนะหรือใครที่อ่านการ์ตูนก็จะเห็นนะครับ
นี่ ครับ น่ารักมาก น่ารักมากตั้งแต่เปิดเลย
สุดๆครับนะเนี่ยไอรอนแมนแน่นอนอยู่แล้วพระเอกของเรื่องเลยนะครับ
มีกัปตันอเมริกานะครับ
คุณเวลาเล่นเนี่ยเหมือนเล่นเกมสมัยก่อนนะครับ มันเล่นแบบจากซ้ายไปขวาครับ
ครับ
วิ่ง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 อ่ะนะฮะ
ซ้ายไปขวาใช่ไหมอ่ะ
อืม
นะคุณก็วิ่งเก็บเหรียญนะฮะเป็นเกมเหมือนยุคสมัยนั้นเลย
อ่า
เรียกว่าเล่นง่ายๆดูง่ายๆนี่ตัวนี้โลกิใช่ไหมครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะตัวร้ายนะครับนะ
ใช่
อ่า นี่เป็นเกมสไตล์นี้
ใน Avenger นะครับ ก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับ ก็คุณก็สามารถเปลี่ยนตัวได้ด้วยนะฮะเปลี่ยนตัวตัวแต่ละตัวก็จะมีพลังพลังพิเศษที่ต่างกันนะครับนะโอ้โหมันเลยทีเดียวเห็นแล้วผม
เล่นง่ายด้วยแล้วก็รู้สึกว่าแบบใครที่ใครที่ทันนะ ทันเกมยุคนั้นเนี่ย
ครับ
แล้วจะคิดถึงคือคือกลับมาเล่นเกมนี้และสนุกแน่นอน
ใช่ ถูกต้องครับ แน่นอนเลยเห็นแล้วโอ้โหผมอยากเล่นต่อเลยนี่นะโอ้โหท่าพิเศษนะครับ
นี่ผมเป็น Black Widow ผมเป็น Black Widow นะครับ
อ่าคุณแก่ก็
จริงๆ ตัวนี้แอปแอปเนี้ยจริงๆเรารีวิวไว้ในไลฟ์ไว้ในแอป App Focus ของบน Facebook ด้วย
ครับ
ครับ
เรานะครับ ใครอยากดูตัวเต็มก็ไปดูในนั้นได้ คือเรารีวิวไว้ให้แล้ว
นี่
ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ คุณแก่ครับ เก่งมากนี่ซ้อมมาหรือเปล่าครับเนี่ย
เอาแน่นอนผมเล่น
วันนี้นี่เก่งเป็นพิเศษ
วันนี้ top form มาก
กับการเล่นกลับด้าน
ยกเว้น Flappy Bird เมื่อกี้ยังไม่ผ่านข้อแรก
ไม่ไหว ยากเกินนะครับ เอาไว้ว่าเนี่ยแหละครับนะฮะตัวเกม
ไม่เลวเลยทีเดียว
นะครับ Marvel Run Jump Smash
โอ้เดี๋ยวผมขอเปิดเล่นด้วยได้เลยไหมเนี่ยอยากเล่นแล้ว
นั่นแหละ
ครับผมสนุกนะ
นะครับ
ดูแล้วน่าเล่น
อ่ะเกมเอ่อแอปต่อไปนะครับของ
ครับ
iOS App นะครับ เป็นแอปที่ชื่อว่า Hair Color ครับ Hair
สีผม
ครับผม
สีผมครับ
ครับ
สีผมเนี่ยบางคนอยากจะเปลี่ยนสีผมนะ แต่ก็กลัวเอ๊ะเดี๋ยวถ้าเปลี่ยนแล้วเนี่ยเอ๊ะหน้าตาเราจะเป็นยังไงจะเหมาะไหมนะ
ครับ
หรือว่า
อืม
ไปทำมาอยู่ดีไปเสียเงินทำก็เสี่ยงคือไม่เห็น
โอ้ใช่
ไม่เห็นก่อน
ราคาไม่น้อยทีเดียวนะ ไปทำผมมาแล้วโอ้โหผมบางคนไว้ซะยาวเลยนะ
ใช่ฮะ อ่า
อาจจะแหมกลัวว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้คุณแก่ก็จะทำสีผมให้ดูนะครับ วันนี้
ครับ
คุณแก่วันนี้จะเป็นเดี๋ยวขยับช่วยขยับนิดนึงครับ
มันจะผม
วันนี้วันนี้จะเป็นช่างผมนะครับ คุณแก่ครับ
ครับ
ปกติ
Hair Stylist นะครับ
นะครับคุณสามารถที่จะถ่ายภาพตัวเองนะครับ แล้วก็นำภาพเนี่ยมานะครับ เลือกผมนะครับ เลือกบริเวณผมต่างๆนะครับนี่เลือกแบบนี้นะครับ
นี่อย่างเช่นเรื่องอย่างนี้
แล้วคุณก็จะสามารถเลือกสีได้นะใส่สีเข้าไปเลยครับ
คือ
อยากได้สีอะไรนะครับ
อันนี้อันนี้เลือกพื้นที่ก่อนนะครับตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดผมก็เกลี่ยเกลี่ยก่อนว่า
ครับ
ตรงนี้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 นะฮะ เสร็จแล้วก็ปุ๊บ อ่า ผมขอสีแดง
นะครับก็คุณแก่ทำสีผมนะครับ
ก็จะเปลี่ยนให้เลย
นะฮะเดี๋ยวดูว่าเป็นไงครับ จะดูดีขนาดไหนนะครับ
อุ๊บ นี่
นี่นะครับ อันนี้เป็น อ๋อ ตอนคุณแก่อายุอีกสักนิดสักสิบปีนะฮะ นี่ดูสีขาวหรือเปล่าครับ คุณแก่
อ่าอะไรเงี้ยเขาให้ดู
แก่จริง ๆแล้วนะครับอัน่นี้
นี
คือคือว่ามันใช้รูปของคุณนี่แหละครับ ในการที่จะแบบว่าทำให้ภาพแบบว่า เอ้ย ถ้าเกิดคุณทำสีผมเป็นสียังไงนะครับ
ครับ
แหม ถ้าใครอยากให้คุณแก่เปลี่ยนผมเป็นสีนี้ทวิตเข้ามาบอกเลยนะครับ ถ้า
และน่าจะได้เปลี่ยนภายใน
ถ้าครบ
ไม่ไม่เขา
สัปดาห์หน้าอย่างแน่นอน
ถ้าถ้า
เขาเขาอยากไงแต่แต่แต่เขา
ถ้าครบห้าถ้าครบห้าร้อยทวีตนี่ให้คุณแก่เปลี่ยนจริงเลยดีไหมครับ
อ่า
เขาเขาอยากไงเดี๋ยวแล้วจะผมเขาอีกแบบหนึ่งแล้วกัน
นะครับ
นะครับ เวลาหมดแล้ว
ไม่ไม่ธรรมดาไปลองเล่นกันดูนะครับนะกับแอปเปลี่ยนสีผมนะครับ
ครับ
นะครับผม
Hair Color นะครับ โอเคครับวันนี้
นะครับ
ครับวันนี้ก็หมดแล้วนะครับหมดเวลาของ DigiLife นะครับให้ชีวิตดิจิทัลเป็นเรื่องง่ายนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามผ่านทางโซเชียลมีเดียได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Twitter แอท DigiLife TV ครับ
ไปกดไลค์ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ดิจิไลฟ์ ที วี ครับ
ดูรายการย้อนหลังรวมถึงรีวิวอื่นๆนะครับ ที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช ดิจิไลฟ์ ที วี ครับ
รวมถึงหน้าเว็บไซต์ของเราที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดิจิไลฟ์ ดอท ที วี ด้วยนะครับแล้วอย่าลืมติดตามรายการ DigiLife ได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์ สี่ทุ่มสิบห้า ทาง Nation Channel นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แจกทองรับศัก